เฮ้ย พอดีนะครับ พอดีเลย คนละเรื่องเลย พร้อมยัง พร้อมที่จะแกะกล่องนี้หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามมาครับ เราต้องใช้มีดนะ เพราะว่ากล่องมันใหญ่มาก อ้าว มันหนักด้วยนะครับ กล่องนี้ มาดูข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ สุดยอด ตัวนี้จะเป็นโต๊ะนะ อ่ะ เราจะเอาออกมาก่อน อันนี้จะเป็น power bank ที่เราสั่งมาเป็นของ โยบาวนะครับ โยบาวก็แบรนด์จีนนะ 50,000 มิลลิแอมตัวนี้เอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะ แต่ว่าเวลาเราไป camping อ่ะมันจำเป็นมากนะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสไปที่เก้าอี้ โอ้ ให้สติกเกอร์มาด้วย Yellow Route นะครับ เดี๋ยวได้ติดรถมอเตอร์ไซค์กัน อันนี้เห็นแผ่นเดียวเองนะ อย่าบอกนะให้มาอันเดียว เสียใจ อุ้ย มีอีกนะครับ อันนี้สวย Yellow Route แผ่นกลมที่2 อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ Yellow Route My Route My Life Black Bear อันนี้เป็น new item นะครับ อุ้ยน้ำหนักอยู่ที่ 4.6 กิโลนะ Grand Total ออกมาก่อน มีทั้งหมดกี่ชิ้น 4 ชิ้นที่แต่ละกล่องก็จะมีรอยบุบนี่ อันนี้บุบ1อันตรงนี้นะครับ กล่องนี้ไม่มี อันนี้กล่องนี้แพคเกจจิ้งมาดีมากครับ อันนี้ก็แรปมาดี ส่วนตัวนี้มีรอยบุบตรงนี้ แล้วก็นี่ไม่มีรอยบุบแล้ว สติกเกอร์ให้มาแบบแค่2แผ่นนะครับผม กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรบุบ อาจจะปริๆนิดหน่อยตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนกล่องนี้ อันนี้ก็จะมีบุบๆตรงนี้หน่อยนะครับ หวังว่าไม่กระแทกถึงข้างในนะ นอกนั้นก็ดีมาก โอเค เราจะมาแกะ1ตัวตรงนี้ก่อน แกะอันนี้ก่อนนะโห น่ารับน้ำหนักได้ดีมากเลยนะเนี่ย มันสามารถรับน้ำหนักได้ 150 กิโล โอ้ย ว้าว ล้ม ว้าว ตัวใหญ่มากครับ เขาบอกว่าสามารถใส่ถุงแล้วก็หิ้วใบๆได้ แต่อันนี้ลองก่อนนะ ไปทะเลได้ไหมเนี่ย แต่ต้องหิ้วคนละตัวนะ นี่ต้อง camping แบบใส่รถนะ ถ้าใส่มอเตอร์ไซค์ยากมากนะ เพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วตัวหนักด้วย อันนี้คิดดูผมสูง 165 อันนี้เกินครึ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าภายในเป็นยังไงบ้าง มาดูกันครับ ผ้าที่เป็นของถุงเก้าอี้นะ ผ้าหนามาก จับดู สัมผัสได้คือผ้าหนานะ ทีนี้เราจะแกะดูภายใน โอ้ เราไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ นี่คือเหล็กคนละเรื่องเลย เหล็กคนละเรื่องเลยอันนี้คือแบบเบาๆใช่ไหม อันนี้คือแบบ อ๋อ เขาบอกว่าแค่คลี่มันออกตามที่ดูในคลิปนะ เขาบอกคลี่ออกง่ายๆแค่นี้จริงๆ แค่นี้คือเสร็จแล้วอ่ะ อันนี้จะเป็นตัว ใส่ของนี้ใส่โทรศัพท์นะครับหรือว่าใส่อะไรก็ได้ตรงนี้รับน้ำหนักได้นะครับตัวผ้าเก้าอี้จะเป็นแบบนี้อันนี้จะมีความนุ่มๆนิดนึงตรงพนักพิงตรงนี้ นะครับแต่ผ้าแบบแข็งมากแข็งแบบคือหนาแข็งแรงอะนะแล้วก็มีอาร์มที่แบบ มั่นคงแข็งแรง ไฮไลท์ก็มีตรงนี้ครับวางขวดน้ำได้นี่ วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้นะครับ นี่มีรอยถลอกนิดนึงนะ เนี่ยรอยถลอก น่าจะ การ packing นะครับ สามารถปรับเอนได้มากกว่านี้ไหมสามารถไหมนี่ก็ ไม่น่าจะได้แล้วนะเรามาลองนั่งกันเฮ้ยพอดีนะครับพอดีเลยใช้ได้อยู่นะ องศาพอดีเลยนะครับแล้วก็นั่งรู้สึกว่าดูแข็งแรง ดูตรงฐานที่รับน้ำหนักตรงนี้ครับมันเป็นวงกลมกว้างเลยนะเป็นวงรีปกติทั่วไปก็จะเป็นแค่เหล็กเฉยๆแต่นี่คือมีฐานให้ด้วย รอยต่อตรงนี้ก็เป็นพลาสติกใหญ่ อ่ะนี่พลาสติก นะครับที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนี่ก็เป็น arm โอเค เราลองพับเก็บก่อนลองดูนี่คือการเก็บง่ายๆนะ แค่นี้เอง อ่ะแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่รถแค่นี้เองถ้าจะเอาไปกางก็แค่คลี่มันออกนะ กางมันออก สุด แค่นี้เองอ่ะคุณนายลองนั่ง
อืม
เหมาะสำหรับไว้ในบ้านนะ
เท่อยู่นะนั่งแบบไม่ยวบด้วย
ดูแข็งแรงนะ
ดูแข็งแรงใช่ไม่โยกนะเนี่ย แล้วมันรับได้ตรงที่หลังพอดีอ่ะ ตรงบ่าเวลาเรานั่ง ใช่ใช่อันนี้มันครึ่งเดียวถูกไหมแค่เอวเรา
ใช่ครับ เหมาะกับการไป camping ลองเก็บดู
ยากนะ
แค่นี้แล้วก็ พับเข้าดึงเข้าหากัน
ได้แค่นี้อ่ะแล้วก็
ใช่แล้วก็ใส่ถุง ด้วยความที่มันตัวใหญ่ครับแล้วก็โครงมันใหญ่มันก็เลยเป็นอะไรที่เก็บได้ประมาณนี้เขาก็บอกแล้วว่าน้ำหนักมันคือ 4.6 กิโล
คือสะพายได้อยู่
เนาะ
ไม่หนักมาก
สะพายเหมือนแบบสะพายลงจากรถไปตรงจุดกลางเต็นท์หรือไปตรงชายหาดอะไรประมาณนี้
ได้ไม่ได้แบบหนักแบบ ไม่ไหวอะไรเงี้ยได้
เนาะโอเค